สวัสดีครับพบอีกเช่นเคยครับผมร้าน Arm probike นะซื้อขายแลกเปลี่ยนบิ๊กไบค์มือสองนะครับผม มาวันนี้เรามาอยู่ค่าย Honda นะผมเป็นตัว CB ห้าร้อย F นะคันนี้ปี สองพันยี่สิบ ใหม่มากมาพาไปดูรอบคันกัน คันนี้เดินท่อมาละอาคา ทรงยาวนะผมเป็น เอช พี นะมารถไม่มีล้มไม่มีชนสภาพเครื่องนี่เนียนๆครับเป็นโฉมใหม่เป็นไฟหน้า แอล อี ดี นะครับมามีกัดหม้อน้ำแต่งไหม แล้วก็มี กระจกทรง ซี อาร์ จี นะครับผม อ่าโฉมปัจจุบันเลยโซ่สเตอร์เอี่ยมๆครับสภาพยางใช้อีกยาว มามาดูช่วงถังน้ำมัน รถถังเดิมนะครับผมโรงงานสีเดิมไม่เคยทำสีมีการลอยถังน้ำมันนะเลขไมล์ รถวิ่ง สองหมื่นสามพัน นะครับ มาฟังเสียงท่อกัน สตาร์ทติดง่ายนะครับผมนี่รอบเดินเบานะ เดี๋ยวเบิ้ลให้ฟัง นะ ท่านใดมองหารถบิ๊กไบค์นะผมคาร์ห้าร้อยนะครับมาดูคันนี้ก่อน CB ห้าร้อย F ปี สองพันยี่สิบ นะ อยากได้รูปเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยครับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ